กราบขอโอกาสหลวงตา
หมายผิดยังไงหมายถูกยังไงอ่ะ
ขอโอกาสแม่ชีแล้วก็กัลยาณมิตรค่ะ
เป็นยังไงอ่ะ ไม่ยึดอะไรไม่คิดอะไรเลยมันไม่เคยคิดถึงอะไรเลยมันว่างเปล่าตลอดเวลามันเป็นยังไงอ่ะ
เมื่อกี้ที่ฟังหลวงตา คุยกับหมอก็เห็นแล้วเราว่า เราหมายตัวที่ไม่มีอะไรความไม่มีอะไร มันเริ่มต้นจากตัวเราไม่มีอะไร
เอาเนี่ยช่วยกันซักเลยพวกเราช่วยกันซักจะได้ความได้แตก มันยังไงอ่ะหมายความไม่มีอะไรมันเป็นยังไงพวกหมายแบบเนี้ย แล้วก็ยังหมายว่านี่คือนิพพานอยู่นั่นแหละ เอาซักเลย มันจะได้แตกเป็นประโยชน์ต่อโลกประโยชน์ต่อธรรม
ขอโอกาสพี่จิมค่ะ แล้ว ตอนที่พี่จิมไม่รู้ว่าพี่จิมหมายความไม่มีอะไรเนี่ยการปฏิบัติในแต่ละชีวิตประจำวันของพี่จิมเนี่ยพี่จิมปฏิบัติยังไงคะ
เวลาจะเริ่มปฏิบัติมันก็น้อมว่า เราเกิดมาจาก ความไม่มีอะไร เรามาเป็นธาตุสี่ขันธ์ห้าที่มันหมุนเวียนอยู่มันไม่ได้มีตัวเราอยู่จริง แต่ก็พยายามที่จะหมายว่าให้มันเห็นว่าเราไม่มีตัวเราอยู่จริง มันก็เลยปฏิบัติวนๆอยู่ตรงเนี้ย
แล้วเวลาเราปฏิบัติแบบนี้ว่าเราพยายามน้อมว่าเกิดจากความไม่มีอะไรแล้วก็มาเป็นธาตุสี่ขันธ์ห้าแล้วก็กลับคืนสู่ความไม่มีอะไร
ใช่
แล้ว พี่จิมน้อมอย่างนี้ตลอดเวลาไหมหรือว่าน้อมตอนที่มีเรื่องทุกข์แล้วค่อยน้อม แล้ว ค่ะ
มันก็เหมือนอย่างที่หลวงตาบอกว่าเราไม่เห็นทุกข์ เราก็พอเราตั้งใจจะปฏิบัติใช่ไหมเราก็พอนึกได้ขึ้นมาเราก็เริ่มด้วยความไม่มีอะไร ใช่ไหมทุกอย่างมันเกิดดับหมด มันยึดถือไม่ได้ เราก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดมาจากทุกอย่างมองธรรมชาติมันก็คือ มันเป็นธรรมชาติเป็นธาตุสี่ขันธ์ห้าทั้งหมดแล้วก็ทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไรทุกอย่างเป็นสิ่งเกิดดับ
แล้วไอ้การพิจารณาอย่างเงี้ยจะพิจารณาตลอดเวลาหรือว่าเมื่อมีความทุกข์สิ่งเหล่านี้ถึงค่อยโผล่ขึ้นมาค่ะ ตลอดเวลาเลย
ไม่ได้ตลอดเวลาเพราะเวลาทำอะไรก็เพลินไปกับสิ่งที่ทำ มันไปอย่างที่หลวงตาบอกว่าเอาอะไรเป็นเครื่องอยู่เวลาทำอะไรมันก็จะอยู่กับสิ่งนั้น
อยู่กับงานที่ทำแล้วการพิจารณาแบบเนี้ยที่พี่จิ๋มบอกมันจะขึ้นมาตอนไหน
ใช่ ขึ้นมาตอนที่เราคิดว่าเราจะเริ่ม แบบปฏิบัติ
ปฏิบัติ
แต่บางครั้งที่เรา มันก็มีขึ้นมาบ้างเป็นบางขณะแต่ถ้าเราจะเริ่มเหมือนกับว่าเหมือนเราจะไปทำการบ้านให้หลวงตาแล้วก็จะเพียรเรื่องเนี้ยจะพยายามทำให้มันเป็นอะไรขึ้นมาอย่างที่เรา เหมือนหลวงตาให้การบ้านไปทำอะไรก็จะพยายามที่จะทำมันก็มีตัวเราอยู่ตรงเนี้ยตลอดเราก็อยากจะทำให้มันให้เห็นว่า ตัวเรามันไม่มี
คือพยายามจะให้รู้สึกว่าตัวเราไม่มี มาจากความไม่มีเพราะฉะนั้นตัวเราไม่มี ก็เลยรู้สึกว่าความเข้าใจธรรมก็คือจะต้องรู้สึกให้ได้ว่า
มันไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร
ใช่
เพราะฉะนั้นพยายามเวลาบอกสอนตัวเองก็จะพยายามบอกสอน อยู่แค่ว่ามันไม่มีอะไร
คือเขาจะทำในใจอ่ะ เราถ้าเราสังเกตไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆในชีวิตประจำวันคือจะทำให้ในใจอ่ะไม่มีอะไร จะทำให้ในใจอ่ะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยไม่คิดถึงอะไร ไม่คิดถึงความทุกข์ อะไรที่เป็นทุกข์ไม่ให้คิดถึงคิดถึงลูกคิดถึงอะไรก็ไม่ให้คิดถึงคิดตรงนั้นก็คือให้มันไม่มีอะไรให้มันว่างๆพูดไงสรุปแล้ว ให้มันว่างเปล่า มันไม่ใช่ว่า ไม่มีสิ่งใดที่ยึดไว้ แต่อันเนี้ย มันคือสรุปแล้วคือความว่างนั่นเองอะแหละ ไม่มีอะไรที่เป็นความว่างเปล่าเป็นว่างเปล่าแล้วก็ สุดท้ายอ่ะเราอ่ะจะไปถึงตรงนั้นน่ะเราจะไปเป็นตรงนั้นอย่างถาวรที่เป็นความว่างไม่มีอะไรเลย ใช่ไหม
ก็ ใจยังไม่ได้หมายถึงว่ามันจะเป็นอะไรอย่างถาวรหรือไม่ได้หมายถึงว่าเราจะไปนิพพานอะไรแต่เราอยากปฏิบัติว่าในเมื่อตัวเรามันไม่มีอยู่จริงอ่ะแต่ทุกวันนี้เราก็ทำอะไรด้วย การมีตัวเราตลอดเวลา เราก็อยากจะปฏิบัติให้เห็นว่า มันไม่มีตัวเรา อยู่จริง มันเป็นสมมุติ แต่มันเป็นความคิดตลอดเวลาค่ะหลวงตา มันเป็นความคิดตลอดเวลาเรื่องอะไรไม่มีตัวเราไม่มีอยู่จริงเราก็น้อมแต่มันเป็นความคิดมันไม่ได้ แจ้งอย่างที่ใจที่คนอื่นเขาแจ้งกัน อย่างนั้นนะ
ผมว่ามันกลับข้างอ่ะ <laughs> มันกลับข้างมันเหนื่อยอ่ะ หมายถึงว่า คือเวลาไม่มีอะไรเนี่ยเพราะคุณจิ๋มก็จริงๆเฝ้าดูอ่ะไม่ต้องมีเราเฝ้าดูหมายถึงว่าสงบก็แค่รู้ถึงความสงบแล้วแบบไอ้ที่มันคิดจะทำให้เราไม่มี คิดจะโยนิโสให้ไม่ไอ้ทุกไอ้ตัวเนี้ยต้องเห็นมันออกมาจากความสงบที่เรามีอยู่มันต้องเร็วขึ้นอีกนิดนึงอันนี้เราเหมือนเราพูดเราวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลามันมีงานทำตลอดเวลาเหนื่อย แล้วก็พอมันออกไปแล้วก็จะทำไปโยนิโสว่ามันไม่มี คือมันยิ่งมันเป็นหนึ่งแล้วไปสองไอ้ที่บอกโยนิโสไม่มีเนี่ยมันเป็นสองเป็นสามไปละ มันออกไปจากศูนย์ มันก็เลยเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยแล้วมันไม่เห็นว่าไอ้หนึ่งสองออกมาจากศูนย์หมายถึงว่า
คือเขาทำผิดแบบนี้คือว่ามันเหมือนอย่างเงี้ย
เขากลับข้างครับ
ไอ้หน้าบันไดศาลาเราไม่มีผี ไม่มีตัวผี คือตัวเราเนี่ยมันไม่มีตัวตนที่เที่ยงมาแต่แรกมันไม่มีแล้วจิตเราที่เที่ยงก็ไม่มีมันไม่มีมาแต่แรกเหมือนตัวผีที่เที่ยงยืนอยู่บันไดหน้าบันไดศาลาตลอดเวลาไม่มี เมื่อใดที่เราคิดว่ามันมีตัวผียืนหน้าบันไดศาลาลากลางคืนเนี่ย เราก็จะกลัวผี แล้วเราก็พยายามจะบอกว่าตัวผีไม่มีตัวผีไม่มีตัวผีไม่มีมาแต่แรกผีไม่มีอยู่ตรงบันไดไม่มีตัวผีอยู่ตรงบันไดยิ่งเราไปพูดว่าไม่มีตัวผีอยู่ตรงบันไดตัวไม่มีตัวผีอยู่ตรงบันไดมันเป็นไง แทนที่จะไม่กลัวมันยิ่งกลัวหนักมากขึ้นไปนี่คือทุกข์หนักมากของเขาก็เป็นแบบนี้ เพราะว่าผีตัวผียืนอยู่ตรงหน้าบันไดศาลามันไม่มี เพราะตัวผียืนได้ไม่ได้อะไรไม่มีเนี่ยมันก็ไปโยนิโสมนสิการผิดแบบตัวผีไม่มีผีไม่มีตัวผีไม่มีตัวผีไม่มียิ่งพูดแบบนี้ในใจสอนตัวเองอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าไอ้ตัวผียิ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็มีตัวตนแน่นหนามากขึ้นเรายังพูดตัวเราไม่มีตัวเราไม่มี พยายามทำอะไรตัวเราไม่มีเราไม่มีตัวตนมาแต่แรกเราตัวเราไม่มีเราไม่มีตัวตนแต่แรกยิ่งพูดแบบนี้มันก็พูดแบบเดียวกับไอ้ตัวผีแหละผีมันไม่มีตรงหน้าบันไดพอเราไปพูดว่าผีมันไม่มีผีมันไม่มีมันเลยกลายผีมีตัวตนจริงๆกันเนี้ยเราก็กลัวผีขาสั่นไม่กล้าลงบันได ตัวผีเราไม่มีตัวผีไม่มีแต่เรายิ่งพูดตัวผีเรายิ่งใหญ่ขึ้นทุกวัน แต่ตอนนี้มันไม่มีมาแต่แรกมันคือปฏิบัติกลับด้านกับหัวกับหางหมดเลย
ใช่อันนี้ ตรง <laughs> ตรง ชัด ถ้าเจ้าตัวเข้าใจ
ก็จริงไหมอยู่ๆเนี่ย ผีไม่มีผีไม่มีตรงนี้ไม่มีผีตรงนี้ไม่มีผีตรงนี้ไม่มีผี พอไปพูดเข้าแล้วเป็นไง กลายเป็นมีผี ตัวเราไม่มีตัวเราไม่มีตัวเราไม่มีก็มันไม่มีมาแต่แรกอยู่แล้วพอตัวเราไม่มีตัวเราไม่มีมันกลายเป็นไปมีตัวตอนที่เราพูดนั่นแหละ
ผมว่าเขาเข้าใจไอ้ตัวความคิดที่เขาสอนเนี่ยเขาคิดว่าตรงนี้โยนิโส ไม่เห็นว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งที่มันออกมาจากความไม่มีมันก็เลยเข้าใจผิด จริงๆถ้าแต่แรกเนี่ย ว่า ไอ้โยนิโสสมาธิฐิว่ามันไม่มีตัวตนมาแต่แรกเชื่อว่ามีผีอ่ะก็ไม่ต้องพูดกันละ พอผีออกมามีผีอ่ะ ตะกี้มันไม่มีตอนนี้มีนะก็เห็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ต้องพูดอะไรมากกว่านี้ดูด้วยกัน รู้เข้าไปไม่ต้องสอนไม่ต้องพูดอะไรพอพูดก็เดี๋ยวจะออกมาอีกก็จะเป็นมีเราออกมา
ว่าไงเจ้าตัวพูดมันกระจ่าง
เราหลง ว่ามีตัวเราตลอดเวลา จริงๆแล้วมันไม่มีมันก็เป็นความคิดเป็นสังขารเท่านั้น
มันเหมือนเรายังเชื่อว่ามีผีอ่ะ ถ้าแบบเนี้ยหมายถึงว่าเราเชื่อว่ามีผีเราก็บอกว่าพยายามทำให้ไม่เชื่อ ให้เชื่อว่าไม่มีผี มันต้องเป็นสัมมาทิฏฐิว่าจริงๆอ่ะมันไม่มีผี ไม่ใช่ทำให้ไม่เชื่อว่าไม่มีผี มัน แค่นิดเดียวเนาะ
แล้วก็ซ้อนสองชั้น
ซ้อนครับ
เพราะว่าไม่มีตัวเราแล้วก็ ไม่คิดถึงลูกเราไม่คิดถึงครอบครัวไม่คิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วมันว่างๆไว้ เนี่ยเขาเลยทำผิดซ้อนไปสองสามชั้น ไอ้ที่เขาพยายามไปไม่ให้คิดถึงลูก ไม่ให้คิดถึงผัวไม่คิดถึงเรื่องอดีตไม่คิดถึงญาติพี่น้องไม่คิดถึงนั้น ไอ้ความพยายามไม่คิดถึงเนี่ย มันเท่ากับเขาคิดถึงตลอดเวลา เขาปฏิบัติผิดตรงกันข้ามหมดเลย เหมือนในเพลงที่มันบอกว่าอะไรนะ อยากลืมกลับจำอ่ะอยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำอยากจำกลับลืมเนี่ยแบบเดียวกันเขาทำแบบนี้แล้วเขาปฏิบัติตรงกันข้ามแบบเนี้ยเขาพยายามจะทำแบบเนี้ยแล้วเขาก็ปฏิบัติแบบเนี้ยแล้วสุดท้ายเขาเป็นโรคเอ๋อ แล้วก็ร่างกายสมองก็ช้าลงเพราะอะไรเขาทำแบบตรงกันข้ามแบบเนี้ยคือทำให้มันลืม แต่จริงๆเนี่ยเขายิ่งพยายามทำให้มันลืมเนี่ยเขากลับยิ่งจำ เขาพยายามทำให้ไม่มี เขายิ่งไปทำให้ไม่มีตัวตนไม่มีลูกไม่มีผัวไม่มีอะไร ในใจเราไม่มีลูกไม่มีผัวไม่มีตัวเราไม่มีอะไรเขายิ่งทำแบบนี้มันยิ่งมี เนี่ยมันปฏิบัติตรงกันข้ามคืออยากลืมกลับจำอยากจำกลับลืมนี่เนี่ย
อย่างนี้มันขบวนการขันธ์ห้าปกติมันจะเสียไปเลย เพราะว่านี่ไปอยู่แต่ไอ้ตรงประตูตรงของเขาเนี่ยที่เขาปรุงของเขาอยู่ มันไม่เป็นขันธ์ห้าปกติที่มันควรจะเป็นดำเนินชีวิตปกติ
ขอโอกาสหลวงตา ยัง ไม่ชัดเจนเรื่องว่า จะยังไง
ได้ไงแต่ทุกวันมันปฏิบัติที่สอนไม่ได้ปฏิบัติตามเลยเนี่ย มันปฏิบัติ แบบ อย่างนี้เขาเรียกว่าคิดเอาเองอะ ไม่มีไม่จำไม่ลืมไม่มีอะไรเลยไม่มีลืมหมดแล้ว ตัวตนก็ไม่มีลูกผัวก็ไม่มีทุกอย่างไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรอยู่ในใจว่างเปล่าไม่มี ไอ้นี้ไม่เคยสอนนะเราไม่เคยสอนแบบนี้ เราสอนว่ามีแต่ว่าสติปัฏฐานสี่พิจารณาให้มากเข้ากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมพิจารณาเห็นว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาให้มีรายละเอียด ให้มากเข้ามากเข้ามากเข้าแล้วใจมันก็จะค่อยเห็นความจริงแล้วมันก็จะค่อยๆปลงปล่อยวางแล้วสิ้นยึดเอง รายละเอียดให้มีให้มากเข้าให้ละเอียดก็มากเข้าตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนทั้งกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมมีสติ สมาธิปัญญาพิจารณาอยู่เนี่ยหรือสติสัมปชัญญะหรือสัมปชัญญะสติ พิจารณาในกายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมในร่างกายจิตใจแล้วนี่แน่ ให้มีรายละเอียดในการพิจารณาต่อเนื่องไม่ขาดสายละเอียดเข้าไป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 ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนแล้วจึงก็ปลงปล่อยวางเองทางนี้ทางเดียวเท่านั้นที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ทางอื่นนอกจากนี้ไม่มีพระเจ้าก็ตรัสไว้แต่เราไม่ได้พิจารณาเลยเราสี่อย่างเนี่ยสี่ข้อ กายก็ไม่ชัด เวทนาก็ไม่ชัดจิตก็ไม่ชัดธรรมก็ไม่ชัด มีแต่ปฏิบัติไม่มีว่างเปล่าไม่มีว่างเปล่าตลอดเวลาอันนี้มันไม่มีใครสอนนะพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนี้มันมีแต่ไอ้ที่เขาสอนกันแบบว่าเตลิดเปิดเปิงเลยเนี่ยเยอะแยะมากมายไม่มีว่างเปล่าไม่มีว่างเปล่าแบบนี้นิพพานว่างอะไรนี่ไอ้นี่เขาสอนเสียเงินไปเรียนกันเยอะแยะ พระนิพพานว่างภายในวันเดียวเราก็ไม่เชื่อ ไม่มีรายละเอียดเลยเวทนากายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม มันไม่มีรายละเอียดในการพิจารณามาประสบกันบ้านเลย ไม่มีนะพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนี้ ไม่รู้ออกมาจากไหนกันไม่รู้นิพพานว่างเนี่ย เป็นยังไงล่ะทั้งสองคนเนี่ยให้รายละเอียดหน่อยสิล่ะไอ้คนอื่นเขาไม่ได้ปฏิบัติอย่างนี้มันก็เลยพูดยากว่าทำไมเขาจึงปฏิบัตินี้ต้องถามตัวเจ้าตัวเขา ตอนที่เราก็สอนแล้วก็ดุในไฟล์เสียงก็จนมีคนโกรธเราไปเยอะว่าหาว่าเราต้อนคนจนมุม แล้ว ก็โมโหเราแล้วไม่ฟังเราอีกต่อไป แต่เนี่ยเราก็พยายาม แต่สุดท้ายอ่ะ พยายามจะให้มัน แจกแจงทำให้ละเอียดเข้าถึงใจอ่ะมันก็ สุดท้ายก็ปฏิบัติไม่เหมือนอยู่ดีเนี่ยเขาก็ ไม่มีอะไรหัวไม่คิดอะไรเลย มันว่างเปล่าตลอดเวลาใจก็ว่างเปล่าตลอดเวลาไม่ได้คิดถึงอะไรเลยมันว่างเปล่าตลอดเวลา มันเป็นยังไงล่ะไหนนี่ล่ะ คนรุ่นหลังมันจะได้ เอาไว้เป็นบทเรียนเนี่ย มันจะได้เป็นประโยชน์แก่คนอนุชนรุ่นหลังเนี่ยที่เขาจะปฏิบัติ คำสอนพระเจ้าก็มีอยู่ การพิจารณากายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมมีรายละเอียดทุกขั้นตอนเราสอนไว้ทุกฝ่ายมีรายละเอียดหมด แต่ทำไมมันไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนเลยเป็นยังไงเนี่ยพูดที่เราพูดกันวันนี้ให้มันตรงไปตรงมาชัดถ้อยชัดคำ เพราะสัจธรรมคำสอนก็มีอยู่ผู้สอนก็มีอยู่แต่มันทำไมไม่ปฏิบัติตามคำสอน เป็นยังไงอ่ะ
บอกไม่ถูกหลวงตา มันคงปฏิบัติแบบคิดเองเออเองมาตลอดนะคะหลวงตาไม่ได้ทำอย่างที่หลวงตา
ยังไงล่ะคิดเองเออเองยังไง
ก็เวลาฟังหลวงตาไปก็จะคิดว่ามันเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแล้วก็ไปทำมันก็จะมีงงๆมันก็ไม่ค่อยได้ถามใครก็กลับไปก็ คิดว่าทำอย่างนี้พอเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันไม่ได้มั่นคงในเส้นทางหลวงตา พอใครว่าอะไรก็ตามไป
ที่จริงความจริงเราอยากจะรู้รายละเอียดมากเลยตรงนี้ว่า เราก็บอกว่าปฏิบัติมีคนหลายคนพูดแล้วเราก็เปลี่ยนไปตามเขาไปปฏิบัติอย่างเขาไม่ต้องบอกชื่อเขาก็ได้ว่าใครพูดอะไรยังไงแล้วเราไปปฏิบัติตามเขายังไงต่อมามีใครพูดอะไรยังไงอีกเราก็เลือกอย่างเก่าแล้วไปปฏิบัติตามเขายังไงพอใครพูดอะไรอีกเราก็เลือกอย่างเก่าแล้วไปปฏิบัติตามเขายังไงเนี่ยอยากจะรู้ตรงเนี้ย
จริงๆไม่มีคน ก็ไม่ได้ไปฟังคนอื่นนะคะก็ฟังแค่แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาอธิบายแล้วเราพอทำพอเราไปฟังอีกคนหนึ่งเขาเปลี่ยนวิธี ว่า เขาพูดในตามแบบของเขาอะค่ะแต่เราอะ
ยังไงอ่ะอันนี้คือน่าสนใจ เขาพูดตามแบบของเขา แล้วเราก็เลยเปลี่ยนวิธีมาแบบปฏิบัติของเขายังไงตรงเนี้ย ปฏิบัติอะไร
ก็บางคน ปฏิบัติโดยใช้ธาตุสี่ขันธ์ห้าดูธาตุสี่ค่ะเราก็ตามเข้าไปเราก็ทำได้ช่วงหนึ่งเสร็จแล้วพอ บางคนก็บอกว่า พิจารณาความตายเราก็ไปที่ความตาย เราไม่ได้เอามาเชื่อมโยงกันนะคะหลวงตา แล้วก็อีกคนก็ให้พิจารณา32ให้ตัดอวัยวะออกเป็นต่างๆเราก็ทำทุกอย่างนะคะที่เขาพูดทุกอย่างไม่ว่าใครทำใครบอกเราทำหมด แต่มันอาจจะไม่ได้เชื่อมโยงหรือไม่ได้ต่อเนื่องค่ะหลวงตา เพราะว่า
แล้วมีอะไรอีกวิธีอะไรอีก เราจะรู้ในโลกนี้มีกี่หลากหลายกี่วิธีเอา
พุทโธ
ใครพุทโธก็ทำพุทโธแล้วก็ทิ้งของเก่าหมดพิจารณาความตายพิจารณาอะไร คืออยากทำอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยอย่างละหน่อย
ทำทีละอย่างอะไม่ได้ทำร่วมกัน
เรื่องที่อย่าง ไม่ต่อเนื่อง
ค่ะ เหตุอันที่สำคัญที่สุดที่เข้าใจว่าตัวเองทำเนี่ย มันคือไม่มีความต่อเนื่องอันนี้คือสิ่งที่ยอมรับเลยค่ะหลวงตา อาจจะผิดที่ตรงนี้ที่มันไม่ต่อเนื่อง เวลาเราทำอะไรอย่างพิจารณาความตายเราก็น้อมเวลาเราไปโรงพยาบาลเราก็น้อมแต่เพียงแต่ว่าเราน้อมเสร็จพอเรากลับมาเราก็ไม่ได้เอามาตามมาเราไปที่ไหนเราเห็นที่จริงเกิดเห็นความเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเห็นมาหมดแล้ว ทุกอย่างเห็นมาหมด เห็นเพราะว่าเราอยู่ในสายงานเราด้วยอสุภะเราก็ดูมาแล้ว
เป็นพยาบาลเนอะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้เอามาน้อมเลยออกจากโรงพยาบาลมาก็ไม่ได้น้อม
เราน้อมแต่มันน้อมไม่ต่อเนื่องค่ะหลวงตามันน้อมตลอดนะคะไปโรงพยาบาลเราก็น้อมเลยเห็นคนไข้นอนติดเตียงนอนที่ออฟเซิร์ฟอะไรเราก็ดูหมดเราก็น้อมว่าสักวันหนึ่งเราก็เป็นอย่างเงี้ยแต่พอเราออกมาเราก็ยอมรับว่าเราไม่ได้เอามันมาด้วยมันก็หยุดที่โรงพยาบาลนะคะแต่ว่าเราขึ้นรถเลยเห็นอะไรก็เราก็จะเชื่อมโยงการน้อมอยู่ตลอดเวลาตรงเนี้ยค่ะ แต่มันเป็นคนละแบบว่าสมมติคนแก่เลยเห็นคนแก่เดินเราก็เดี๋ยวเราก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละใช่ไหมคะนอนที่อยู่บนเตียงเราก็คิดว่าเราเป็นอย่างนี้พอถึงเวลาเนี่ย เราเห็นคนตายเห็นพี่ชายตายเราก็น้อมว่าเดี๋ยวเราก็คงต้องเป็นอย่างนี้ เห็นแม้กระทั่ง หมาตายเราก็ยังน้อมว่าเป็นเราถ้าเราตายเราก็ต้องอืดแบบมันเลยแหละไปเละแบบมันเน่าแบบมันแล้วค่ะแต่ว่าเราทำแบบเป็นช่วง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 ค่ะหลวงตา อย่างเงี้ย แล้วก็มันจะพยายามให้ มันมีตัวเราเนี่ยพยายามให้มันเห็น สิ่งเหล่านี้เป็นตัวเราตายจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ตายจริง คือไปเหมือนกับมีตัวไปทำตลอด ไม่ได้น้อม ให้มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ แต่ก็ตั้งใจอยู่นะคะหลวงตา
มันแก้ไม่ได้คือแก้ทิฏฐิไม่ได้ มันแก้ไม่ได้ว่าแก้ มันทุกอย่างถ้ามันแก้ทิฏฐิได้แก้ได้หมดมันแก้ทิฏฐิไม่ได้ ทิฏฐิมันคือความเห็นผิดที่ยืนไว้มันแก้ไม่ได้ มันไม่แก้ทิฏฐิมานะอวิชชาอันนี้คือตัวร้ายที่สุด ทิฏฐิมานะถือตัวถือตนถือความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่เนี่ย อันนี้มันแก้ไม่ได้ แต่ถ้ามันแก้ทิฏฐิมานะถือมันศรัทธากันแล้วแก้ได้หมด แต่อันนี้ มันศรัทธาว่าศรัทธาเราศรัทธาพุทธเจ้าพระคำสอนแต่มันศรัทธาความคิดเห็นตัวเอง มันศรัทธาความคิดเห็นตัวเอง แล้วเราก็ปฏิบัติตามความคิดเห็นตัวเองดุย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  ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้ศรัทธาพุทธเจ้าที่เราพระธรรมคำสอนพระเจ้ามาสอน เราศรัทธาความคิดเห็นตัวเองที่มันแก้ไม่ได้เนี่ย เรารู้เราเห็นแล้วเราเก่งแล้วเราเป็นแล้ว เราฟังมามากแล้วเรารู้หมดทั้งหมดแล้วใช่ไหม ทิฏฐิความเห็นน่ะ มันแตกต่างกับพระธรรมคำสอนพระเจ้า มันไม่น้อม ไม่ศรัทธา 100% ไม่อยากจะคิดถึงเรื่องที่ไม่สบายใจมาอยู่วัดแล้วสบายใจคิดแต่เรื่องที่สบายใจ มันไม่มีในคำสอนแบบนี้ อันนี้มันทิฏฐิของเจ้าตัว ปฏิบัติตามความคิดเห็นตัวเองก็อยู่ไปโดยไม่คิดอะไรให้เป็นทุกข์ แต่จริงข้างในมันทุกข์อยู่ แต่เราทำเป็นแบบว่าไม่คิดอะไรเป็นทุกข์สบายใจมาอยู่นี่สบายใจมาอยู่นี่ ใช่ไหม
มันเหมือนเรากดข่มตลอดเวลาใช่ไหมคะ
หลอกตัวเอง หลอกตัวเอง ว่าเราสบาย
ใช่ค่ะเนี่ย
ใช่ไหม หลอกตัวเองว่าสบายใจแล้วมาอยู่นี่สบายใจขึ้นเยอะ สบายใจ แต่จริงๆความทุกข์มันซ่อนเร้นอยู่ในใจไม่ได้ปลดปล่อยวาง
หลวงตาละทิฏฐินี่มันต้องทำยังไงเราก็ไม่อยากมีตรงนี้นะคะหลวงตา แต่เราไม่เข้าใจไม่เห็นมันตอนนั้น
มันต้องเห็นโทษพิษภัยได้ตัวเองว่ามันทุกข์ไหมเล่า ทำไมไม่เห็นตรงนี้มันแก้กันไม่ได้หรอก มันทุกข์แล้วอยากออกพ้นทุกข์อยากพ้นทุกข์จริงๆไว้ล่ะ หรือเรามีทิฏฐิว่าเราพ้นทุกข์แล้วเรานิพพานแล้วเราว่างแล้วเราไม่ยึดอะไรแล้วเราไม่ทุกข์อะไรแล้ว เราพ้นทุกข์แล้ว คนอื่นก็ยังไม่พ้นทุกข์เราเหนือกว่าเขาเราเก่งกว่าเขา อย่างเงี้ยมันก็ไม่ฟัง
เราอยากพ้นทุกข์ค่ะหลวงตา
ถ้าอยากพ้นทุกข์มันก็ต้องว่าเขาบอกว่าเราว่ามันมีทิฏฐิคือความเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิอวิชชาแล้วก็แล้วอะไรเป็นสัมมาทิฏฐิก็ต้องแก้ตามสัมมาทิฏฐิให้ได้
ค่ะ
เพราะว่าอริยมรรคมีองค์8ถึงองค์10เลย มันขึ้นอยู่ที่สัมมาทิฏฐิข้อเดียว งั้นพอมันเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ก็แก้เป็นสัมมาทิฏฐิให้รู้ว่าเราอะไรบ้างที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็ถามเขา เราพร้อมที่จะแก้ไขแล้วไม่กลับไปเป็นแบบนั้นอีกแล้วก็เดินทางในสัมมาทิฏฐิมันก็แก้ได้ วันนี้มันต้องศรัทธามันไม่ศรัทธากันแล้วมันแก้ไม่ได้มันศรัทธาทิฏฐิตรงตัวมันก็เลยแก้ไม่ได้ พละห้าอินทรีย์ห้าพุทธเจ้าตรัสว่าศรัทธาศรัทธานำมาก่อนศรัทธาสติ วิริยะสติสมาธิปัญญาเมื่อมันขาดศรัทธากันแล้วมันก็ไม่นะ มันไม่ได้ศรัทธาศรัทธาความคิดเห็นตัวเองไม่ได้ศรัทธาพระธรรมคำสอนพระเจ้า ลงถึงใจ 100% ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย
เราก็คิดว่าเราศรัทธานะคะหลวงตา มันเป็นความคิด
ศรัทธาแต่เรา มันไม่ศรัทธาโดย คือมันศรัทธาแต่ไม่ได้ศรัทธา เพราะว่าเราบอกศรัทธาคำสอนแต่เวลาปฏิบัติ ปฏิบัติตามทิฏฐิของเราเองแล้วสบายใจ เราสบายใจแล้ว ไม่ทุกข์อะไร รู้หมดทุกอย่างฟังหมดทุกอย่างเข้าใจหมดทุกอย่างแล้วไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนอะไรเลยสบายใจแต่ไม่ได้ปฏิบัติอะไร
มันก็ทุกข์นะหลวงตามันดิ้นรนตลอด
ก็นั่นแหละสิ มันทุกข์ก็สิมันไม่ใช่ว่าไม่ทุกข์จริงอ่ะมันทุกข์อยู่
ทุกข์ค่ะทุกข์
แต่เราอะกบไว้ไง ใช้ความคิดกบไว้ ใช่ไหม นั่นโอ้ยทำไมไม่จะอ่านเจ้าไม่ขาดแต่ละคน แต่พอเราพูดแล้วว่าแล้วก็มันพอออกจากศาลาไปก็ลืม มันก็ไม่ปฏิบัติอย่างเก่าไม่คิดอะไร ใจว่างเปล่าไม่มีอะไร อยู่ไปสบายใจ
ไปหาอะไรทำให้สบายใจ
หาทำให้สบายใจกบเกลื่อนไป แล้วดูสิมันพ้นทุกข์ไหมนะ
ไม่พ้น
มีแต่หนักหนาสาหัสมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวจึงบอกว่าทิฏฐิ มีแต่ทิฏฐิมานะ มันเลยแก้ไม่ได้ มันแก้ทิฏฐิมานะไม่ได้ไม่ได้แก้เลยไม่ได้หรอก
ถ้าเราแก้ได้เราก็
เอา ถ้าแก้ได้มันก็แก้ได้ทุกคนเนี่ยมันแค่เปลี่ยนความเห็นเนี่ย mindset ก็เรียก mindset อะไรเปลี่ยน mindset ใหม่ คือมันแค่เปลี่ยนความเห็นเนี่ยแล้วความเห็นไม่เปลี่ยนมันยืนพื้นในความเห็นมันก็แก้ไม่ได้แล้ว มันไม่จะแก้อะไรนะมันแก้ความเห็นผิดแก้ความเห็นเจ้าตัวที่ทิฏฐิโด่งไปเงี้ย พอมันไม่แก้ความเห็นเนี่ยมันก็โด่งไปมันทานไปทะลุตุไปตามความคิดเห็นด้วยไปเรื่อยเฉื่อยทะลุโถทิ่มไปเรื่อย มันไม่ได้ไปตามทางพุทธเจ้าที่สอนไว้ สบายใจแล้วไม่เป็นไรมาอยู่นี่สบายใจ ไม่คิดอะไรเลยไม่คิดอะไรเลยไม่มีอะไรทุกข์ใจเลยไม่แต่จริงมันทุกข์อยู่ ถูกไหมอะไรทำไปกบเกลื่อนไปเรื่อย ทำครัวส่วนใหญ่ก็ทำครัวคุยกันในครัว ทำสวนทำโน่นทำนี่ให้มันกบเกลื่อนไปวันๆหนึ่งเฉย จริงไหมไงที่พูดเนี่ย
จริงค่ะ
ทางนั้นเนี่ย
ยอมรับค่ะหลวงตาเป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วแก้ไม่ได้ด้วยไม่ใช่ว่าแก้ได้นะ ทิฏฐิแก้ไม่ได้ด้วย มันดื้อไง
เห็นแล้วค่ะว่ามันเป็นโทษอย่างร้ายแรงค่ะหลวงตา จะเปลี่ยนความเห็นใหม่ค่ะหลวงตา เท่าที่ปฏิบัติทุกวันนี้หนูก็พิจารณาว่าไอ้ตัวกายเนี้ยมันมีแค่ธาตุเท่านั้นเองมันยึดไม่ได้ส่วนไอ้จิตปรุงแต่งมันก็เป็นของเกิดดับก็ยึดไม่ได้ ก็ เพียรที่จะนั่งเห็นตัวคิดปรุงแต่งมันปรุงขึ้นมาแล้วมันก็ดับไปปรุงขึ้นมาแล้วก็ดับไปไม่ไปตามมันมันก็ดับ ได้เป็นช่วงๆเป็นระยะระยะค่ะหลวงตา
ใช้ชีวิตประจำวันมันเป็นอย่างนั้น ทำครัว ทำสวน ใจว่างเปล่าใจไม่คิดอะไรสบายใจ มันไม่ได้ปฏิบัติอะไร
ก็เพียรมีสติรู้ตัวค่ะหลวงตาพอมันจมมันในเริ่มมันจะคิดก็กลับมารู้ตัว กลับมารู้ตัวให้เร็วเร็วขึ้นค่ะหลวงตา พอรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่หลวงตาบอกจับว่างจับว่างเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อมันไปอยู่กับไปติดกับอารมณ์ที่มันโล่งๆเราคิดว่าอ๋อมันใช่แล้วก็ไปเพลินอยู่กับอารมณ์อย่างเงี้ยนะคะหลวงตา คราวนี้พอเริ่มเพลินก็กลับมารู้สึกตัวอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา แล้วหนูควรจะทำยังไงคะหลวงตาขอคำชี้
สติปัฏฐานสี่ มีรายละเอียดในกายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตทำในตามพิจารณา ให้ต่อเนื่องไม่ขาดสาย อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายมันทำเมื่อว่า มีสติสมาธิปัญญา พิจารณาอยู่ตลอดเวลา มันก็มีความรู้สึกตัวอยู่กับการทำนู่นทำนี่มีความรู้สึกตัวอยู่การทำนู่นทำนี่ มันก็กลบเกลื่อนไปวันๆอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
มันบอกรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันแต่ปัจจุบันมันก็แค่มีความรู้สึกตัวอยู่กับการทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่มันไม่ใช่พิจารณาธรรมในปัจจุบัน
ค่ะ
กายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเป็นอะไรก็ให้รายละเอียดไม่ได้เพราะไม่ได้พิจารณา จิตในจิตธรรมในธรรมเป็นยังไงก็ไม่รู้เรื่อง ใช่ไหม
ค่ะ